Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright,
สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 เมษายน 2563 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะ <laughs> แต่ว่าเสื้อเป็นสีสงกรานต์ค่ะพี่น้องคะให้เข้ากับบรรยากาศค่ะ ถึงแม้ว่าในปีนี้มันมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปร่วมงานสงกรานต์เหมือนกับปีก่อนๆได้ ก็ต้องขอแสดงความเศร้าใจและเสียใจด้วยนะคะพี่น้องนะ <laughs> ป้าหมอก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศใส่เสื้อ เพราะว่าเสื้อนี่ซื้อไว้หลายปีแล้ว ก็ต้องใส่ซะหน่อยหนึ่งนะคะ ปีนี้ก็เลยชวดเลยนะคะ ว่าจะไปสาดน้ำกับพวกเด็กๆซะหน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องนะ ในปีนี้เราก็อยู่กับบ้านกับช่องนะ มีเสื้อก็ใส่เลยค่ะพี่น้องคะ เราก็ปะพรมกันที่บ้านนะ รดน้ำนะคะ ขอพรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเรา คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ อย่างนี้นะ เอาเป็นแบบนี้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องคะ เราทำให้ตัวเองมีความสุข มันก็มีความสุขนั่นแหละค่ะนะ แล้วก็ทำให้ครบสงน้ำพระพุทธรูปพระในบ้านของเรานะ ก็ได้บุญเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ และในวันนี้ ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทย ก็ป้าหมอก็ขออวยพรให้กับพี่น้องและก็ครอบครัวนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยสาธุ <laughs> นะคะอุ้ยตายแล้วมีความสุขถึงแม้ว่าจะได้ใส่เสื้ออย่างเดียวก็ตามนะคะ ถ้าไม่มีกิจกรรมที่เหมือนกับปีก่อนๆก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องนะอ่ะแต่ว่า นี่คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติก็คือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเรามาดูดวงกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ควรที่จะระมัดเรื่องอะไรบ้าง มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นแบบไหนบ้างมาดูกันนะคะ <laughs> เอาแบบนี้กันค่ะ มองเห็นไหมคะพี่น้องคะแสงมันไม่ค่อยที่จะโอเควันนี้ป้าหมอตั้งกล้อง น่าจะมองเห็นนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะเห็นไหมอยู่กับครอบครัว คือ10ถ้วยนะ ปกติก็อยู่กับครอบครัวอยู่แล้วนะขณะนี้นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นนะคะก็คือหมายความว่า ด้วยเงื่อนเวลาค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยนะคะในทุกๆเรื่องแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างคลี่คลายในวันพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยเอาดาบไปทิ้งทะเลเห็นไหมคะนะดาบก็คือปัญหาอุปสรรค สิ่งที่ติดขัดอะไรทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็จะคลี่คลายนะคะและก็ยังคงที่จะต้อง แบกภาระหนักในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกิจการหรือการงาน ภาระหน้าที่นะคะในส่วนของครอบครัวและก็ในส่วนของบริวารที่จะต้องรับผิดชอบนี่คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดันไปข้างหน้าสู้เว้ยนี่คือพี่น้องวันอาทิตย์ <laughs> น่ารักมากๆเลยสำหรับ10ไม้เท้านะคะโอเคเอาไหวเอาอยู่เอารอดสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะและมาดูว่า ในวันพรุ่งนี้ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะพี่น้องคะ ทักว่า The World เอาจัดไปค่ะอุ้ยหยิบแม่นมากเลยค่ะจัดให้พี่น้องวันอาทิตย์ The World นะคะอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้จะได้เจอกันตอบดีๆหลายเรื่องนะคะจัดไปค่ะ ไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> มาดูเลขนำโชคกันดีกว่านะคะมีเลข1มีเลข0มี เลข6และก็มีเลข2มีเลข1มีเลข0มีเลข6และก็มีเลข2ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างโอ้ยพี่น้องวันอาทิตย์ดีจังนะคะมาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันจันทร์เนาะ
บ้างค่ะ
นะพี่น้องวันจันทร์นะคะพยายามอย่าคิดความหลังนะคะ ก็คือหัวห้อยหัวทิ่มนี่นะ5ถ้วยก็คือพี่น้องวันจันทร์นั้นมีความรู้สึกว่าคิดถึงอดีตนะคะแหน่เห็นไหมอดีตที่มันไม่เหมือนเดิม นะ <laughs> นะคะคืออดีตที่ดีๆนะคะหรืออดีตที่ผิดหวัง ก่อนหน้านี้แล้วก็พยายามทำใจนะคะ ให้เข้ากับ สถานการณ์ปัจจุบันแล้วอยู่กับมันให้ได้ก็คือไพ่ตัวนี้นะคะอย่าคิดเยอะนะอย่าคิดย้อนหลังแล้วก็ไม่ต้องคิดล่วงหน้าเนาะเอาปัจจุบันขณะในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์ก็แล้วกันกับครอบครัวสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะและก็ เหรียญโตๆค่ะในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะได้คำตอบดีๆเนาะมีโชคมีลาภเนาะเข้ามามีคำตอบดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือการเงินมรดกทรัพย์สินก็แล้วแต่นะคะแต่ไม่วายที่จะกังวลนะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่อง ให้พี่น้องวันจันทร์นั้นตัดสินใจเลือกเนาะ ก็ อันนี้ทำนายโดยกว้างก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องบริวารหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่สองดาบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปเนี่ยให้พี่น้องวันจันทร์นั้นเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องนะ และก็ เลือกเสร็จไม่ต้องเสียดายสิ่งที่เราทิ้งไปนะคะเราก็ทำมันให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราเลือกนะสำหรับ2ดาบ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพ พี่น้องวันจันทร์ไม่ค่อยโอเคนะคะเอ็นข้อกระดูกนะคะแล้วก็เจ็บไม้เจ็บมือปวดเนื้อปวดตัวนะเอาอย่างนั้นกันนะสำหรับ2ดาบจะขึ้นแบบนี้นะคะพี่น้องนะแต่คิดว่าพี่น้องวันจันทร์หนังเหนียว <laughs> ไม่ตาย <laughs> เอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร The Sun ได้แล้ว <laughs> The Sun ของพี่น้องวันจันทร์นะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภบริวารเกื้อหนุน ครบทุกเรื่องพี่น้องวันจันทร์จัดไปค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคบ้างค่ะมีเลข5มีเลข1มีเลข2แล้วก็มีเลข9มีเลข5มีเลข1มีเลข2แล้วก็มีเลข9นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ
อังคารบ้าง
ต่อไปมาดูพี่เนาะ พี่น้องวันอังคารนะคะพี่น้องวันอังคารวันอังคารดีแล้วล่ะค่ะ2ไม้เท้าก่อนหน้านี้ก็คือได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า เกี่ยวกับเรื่องของบริวารที่ติดต่อด้วยเจรจาต่อรองสำเร็จนะคะถ้าเกิดว่ามีพันธสัญญา อะไรอยู่กับใครก็แล้วแต่พี่น้องวันอังคารผ่านนะคะเขายังคงให้ความเมตตาพี่น้องวันอังคารอยู่แล้วในวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะอัศวิน ช่วยก็คือโชคดีนะคะบริวารเกื้อหนุนคนรักเกื้อหนุนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าพี่น้องวัน อังคารนะมีเกณฑ์ที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะแบบนี้นะแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักแน่อย่างนี้นะคนรักนะแล้วก็เรื่องงานก็มีพลังแล้วล่ะนะคะสู้ต่อไปนี่นะบางท่านอยู่กับบ้านกับช่องก็เริ่มที่จะมีงานเข้ามานะอย่างนี้นะคะบางท่านก็มีงานปกติอยู่ก็ยังทำอยู่และก็ดีแล้วปรับให้เข้ากับสถานการณ์ได้แล้วยอมรับมันได้แล้วแล้วก็สู้นี่คือพี่น้องวันอังคารค่ะดีทั้ง3ใบเลยนะคะพี่น้องนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักอะไร <laughs> ดีนะคะบอกว่า The Star ไปถึงดวงดาวแน่ให้ใจเย็นๆร่มๆค่อยๆตอบโจทย์ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง จริงๆนะคะ <laughs> ไม่โกหกนะคะก็คือหมายความว่าเราต้องรออดทนรออย่างมีความหวัง นะคะอย่างนี้เลยนะทีนี้เรามาดูเลขนำโชคกันบ้างนะมีเลข2มีเลข1มีเลข1มีเลข7มีเลข2มีเลข1มีเลข1แล้วก็มีเลข7ค่ะพี่น้องวันอังคารดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ
กลางวัน
สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะไม่สบายไหมคะ แน่นะที่ผ่านมานะเดทนั้นก็คือไม่สบายนะคะอาจจะเข้าโรงพยาบาลเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคทางเดินอาหารหรือเปล่าอย่าลืมนะคะพี่น้องนะกินร้อน ช้อนกลางคนละอัน <laughs> แล้วก็ล้างมือทุกครั้งนะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะพี่น้องนะนี่อย่างนี้นะไม่งั้นจะเข้าโรงพยาบาลนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ ในไพ่ตัวนี้ป้าหมอทำนายแค่เคล็ดให้นะ เดทจบนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีจบนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องค่ะจ้าแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ได้เงินใครให้เงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ราชินีเหรียญนะได้เงินนะคะนี่ได้เงินได้เงิน นะได้เงินแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่พอเพียงก็ตามดีกว่าที่เงินไม่เข้ามือนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะ เอาไว้ก่อนค่ะ ไว้ กินก่อนนะคะพี่น้องนะเรื่องอื่นก็ว่ากันค่ะและก็ยังมี ลับลมคมในมีความลับ นะคะที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้หรือยังแก้ไขไม่ได้ถ้าเป็นดาบนี่ก็หนึ่งเรื่องงานละสองเรื่องของการเงินเนาะเรื่องของหนี้สินหรือความลับอะไรที่ปิดบังไว้ และเก็บไว้คนเดียวมีความรู้สึกว่าจะแก้ไขด้วยตนเองแต่ปรากฏว่ามันแก้ไม่ค่อยได้แล้วอะถ้าขึ้นในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะ ก็ให้ปรึกษาคนที่ใกล้ชิดคนที่สนิทสนมคนรักคนในครอบครัว นะคะพี่น้องคะเพราะว่า ถ้าเราปิดความลับเอาไว้เนี่ย มันจะทำให้เราเดือดร้อนนะเวลาเราแก้เนี่ยเราแก้คนเดียวเนี่ยเราแก้ไม่ไหวนะคะสำหรับ7ดาบนะ คิดว่าไม่หนักค่ะพี่น้องค่ะนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้ ทักว่าแน่ ทักว่า The Lover ก็คือความลับนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของปิดบังความลับความสัมพันธ์ นะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความลับเก็บเอาไว้เนี่ยไม่ได้บอกคนในครอบครัวหรือคนรัก อย่างนี้นะน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ว่าแนะนำไปแล้ว อันไหนที่เราแก้ไม่ไหวณขณะนี้เราต้องบอกนะคะต้องบอกต้องกล่าวและบอกความจริงนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้บอกนะและมันจะแก้ปัญหาได้นะคะพี่น้องค่ะ The Lover แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะไม่ค่อยโอเคจริงๆด้วยค่ะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข1มีเลข3มี เลข7มีเลข6นะคะมีเลข1มีเลข3มีเลข7มีเลข6ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะเอาละเอากังวลนะครุ่นคิดอารมณ์ไม่ปกติขึ้นขึ้นลงลงเวียงเวียง แล้วก็มีความรู้สึกว่าลางสังหรณ์มักจะแม่นๆคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเอาว่าแม่นในเรื่องที่ดีก็แล้วกันนะคะพี่น้องนะ อย่าแม่นในเรื่องที่ไม่โอเค <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันค่ะนี่ราชินีพระจันทร์นะวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะแล้วก็อารมณ์ไม่ปกติขึ้นขึ้นลงลงนะวัยทองเหมือนป้าหมอหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นี่นะคะโอเคแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็คืออุดมสมบูรณ์อยู่กับครอบครัวนะคะพี่น้องนะ ราชินีเอ็มเพรสแล้วก็มีเงินเข้ามาเนาะมีลูกค้ายังอุดหนุนเราอยู่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะยังไหวอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าไม่เป็นไรค่ะไม่ตายหนังเหนียวนะพี่น้องวันพุธกลางคืน และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า The Hierophant นี่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเอาไหวจริงๆด้วยนะคะด้วยเป็นผู้ที่อดทนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนักวางแผนสมถะสมดุลนะเหมือนพระ สังฆราชนะแล้วก็หาความรู้ใส่ตนเองเข้านะคะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองเข้าอันนี้นะคะสำเร็จหมดเลยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนไม่ต้องกังวลค่ะอ้าวมาดูเลขนำโชคมีเลข2มีเลข3มีเลข3มีเลข5มีเลข2มีเลข3มีเลข3มีเลข5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี พี่น้องวันนะเอาละนี่มีความรู้สึกว่าคิดถึงคนข้างหลังนะณตอนนี้อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มีความรู้สึกว่าคิดถึงคนรักคิดถึงคนที่ดีๆกันอยู่นะอย่างเช่นอาจจะคิดถึงสถานที่ทำงานเดิมนะตอนนี้อยู่บ้านนะกังวลนะ
ค่ะพฤหัส
ไม่ต้องไปคิดถึงเขาหรอกค่ะ นะเราก็มีความสุขกับณที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยให้ได้ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็ดีอยู่กับครอบครัวมีผู้ใหญ่ให้พรผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนี่พระ จักรพรรดินะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวัน พฤหัสบดีนี่ดวงดีมาหลายเที่ยวแล้วเนี่ย10 เหรียญขึ้นอีกทรัพย์สินมรดกการเงินดีนะคะยังตอบโจทย์ดูเรื่องการงานก็เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องนะนี่ดีหมดเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะพี่น้องนะสตริงนะจับสิงโตได้จับเรื่องยากๆแก้ปัญหาเรื่องยากๆได้คือไพ่ใบนี้นะแต่ยังคงที่ยังไม่นิ่งในหลายๆเรื่องอยู่นะคะยังคง อย่างนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาอะไรแน่นอนไม่ได้เราต้องอดทนอย่างเดียวค่ะแต่สำเร็จค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข8มีเลข4มีเลข1มีเลข0นะคะมีเลข8มีเลข1โอ้โทษนะคะมีเลข8มีเลข4มีเลข1มีเลข0ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะ
น้องวันศุกร์
เอาละพี่น้องวันศุกร์ พี่น้องวันศุกร์นี่มีความรู้สึกว่าปล่อยวางอะนอนนิ่งๆละดีแล้วนะคะขยับกลับเคลื่อนไม่ได้แล้วก็ไม่สบายเอ็นข้อกระดูกนะคะอย่างนี้นะ นะสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคแต่ก็บอกว่าประเดี๋ยวจะหายแล้วล่ะค่ะ ใครที่ไม่สบายอยู่นี่จะหายแล้วแล้วก็อยู่นิ่งๆก่อนอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเนี่ยพรุ่งนี้ก็อยากจะทำโน่นทำนี่อยากจะเดินทางให้เบื่อเซ็งไม่อยากนอนอยู่กับที่แล้วไม่อยากอยู่บ้านแล้วไม่อยากอยู่กับที่แล้วอย่างงู้นงี้ไม่ได้นะคะ นี่อย่างนี้ไม่ได้นะคะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันศุกร์อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเดินทางอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะนะถึงแม้ว่าจะออกไปนอกพื้นที่ก็ตามนะ มันไม่ค่อยโอเคเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์นะควรที่จะหยุดอยู่กับที่กับบ้านกับช่องก่อน ห้ามเดินทางก่อนจะดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันไม่ดีทั้ง3ใบนะคะพี่น้องค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่ารออีกนิดนึงค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะบุญกุศลที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะทำบุญให้ทานบุญกุศลหนุนนำนะคะเทวดาเป่าเตรให้กับพี่น้องวันศุกร์นั้นพบทางออกในทุกๆเรื่องนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ ไม่ตายค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข4มีเลข1มีเลข2มีเลข0มีเลข4มีเลข1มีเลข2แล้วก็มีเลข0ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะโอเค พี่น้องวันเสาร์เนี่ยมีงานทำอยู่กับบ้านกับช่อง อะไรอะภาษาอังกฤษพูดไม่ออกคือ สมมุติว่าอยู่บ้านอยู่ช่องก็มีงานทำนี่ก็คือพี่น้องวันเสาร์นะคะมีงานทำ กิจการก็ทำอยู่กับบ้านกับช่องนะคะนี่เลื่อนเป็นสเต็ปก็ยังดีอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานส่วนเรื่องการเงินยังเป็นขอทานอยู่เหมือนเดิม <laughs> พี่น้องวันเสาร์ค่ะได้เหรียญค่ะแต่เป็น5เหรียญ มีเงินเข้าค่ะแต่ฝืด <laughs> ยังกระยับกับเคลื่อนไม่ได้ นะ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ นะจากกิน4มื้อเหลือ3มื้อนะคะพี่น้องวันเสาร์ <laughs> จากกิน3มื้อเหลือ2มื้อค่ะที่เหลือให้ลูกหลานกิน เอาเป็นแบบนั้นป้าหมอพูดเล่นนะไม่เครียดนะคะนี่แต่ยังคงมีเงินอยู่ยังมีคนเกื้อหนุนอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่คนรักเน่ ยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังดีนะคะอย่างนี้ดีค่ะดีดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครรวยอะค่ะช่วงนี้นะคะนะเป็นแบบ5เหรียญกันหมดเลยค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะไม่ใช่แต่พี่น้องวันเสาร์ท่านเดียวนะคะ หลายท่านแหละนะวันจันทร์ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้รอดนะให้เราได้กินอยู่ในกับครอบครัวก่อนนะคะพี่น้องนะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะเอาอย่างนั้น อย่างที่บอกประเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะมีพี่น้องทักมาว่าพ่อหมอนี่พูดเป็นการ์ตูน จะตายอยู่แล้วเนี่ย มันจะอุ้ยจะคลี่คลายได้ไงเนี่ยโรคร้ายเนาะโอ้ ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะแต่คลี่คลายแน่นะมันไม่อยู่กับเรานานหรอกค่ะ นะไม่อยู่กับเรานานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตั้งอยู่และดับไปทั้งสิ้นโอเคนะเอาอย่างนั้นให้เราคิดบวกบวกเอาไว้เลยทุกอย่างจะดีโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่าเห็นไหม เอ็มเพรส ราชินีเสา อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เหมือนเดิมนะยังเป็นผู้นำนะคะยังเป็นหัวหน้าครอบครัวยังจะต้องรับผิดชอบ บริวารของเราลูกๆหลานๆของเรา เขาก็รอดกับเราด้วยนะคะนี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะได้ไพ่ตัวนี้ดีค่ะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข8มีเลข5มีเลข1มีเลข3มีเลข8มีเลข5มีเลข1มีเลข3ค่ะ
และป้าหมอขออวยพร
พี่น้องวันพรนะคะให้พี่น้องของหมอทุก8วันเกิดนะคะ เฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภนะคะในวันปีใหม่ไทย ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องนะเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ